สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจเพิ่มเติมจากคลิปเมื่อเช้านะครับคลิปนี้มีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามรับฟังกันนะครับก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube ช่องสำรองช่องหนึ่งให้กดติดตามรับฟังกันนะครับได้ที่ลิงก์ด้านล่างทั้ง3ลิงก์นะครับฝากกันด้วยนะครับโอเคมาเริ่มต้นพูดคุยกันดีกว่านะครับสำหรับเรื่องแรกครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับก็ได้มีการออกมากล่าวชมเชยแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับคือบรูโน่กล่าวชมทุกคนนะแต่ว่าบรูโน่เนี่ยขอเจาะจงหน่อยแล้วกันคนที่เป็นส่วนสำคัญแล้วก็แม็กไกวร์เนี่ยเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากเป็นนักเตะที่มีความสำคัญกับเรามากนะครับในเกมนัดดังกล่าวในเรื่องของการวางบอลยาวแต่เราเนี่ยก็ต้องให้เครดิตกับอีแวนรวมไปถึงวารานด้วยนะครับที่ถูกเปลี่ยนตัวเข้ามานะครับเขาพร้อมที่จะสู้เพื่อทีมจริงๆนะฮะทุกคนในทีมมีความสำคัญหมดครับผมไม่อยากโฟกัสไปที่ใครคนใดคนหนึ่งมากจนเกินไปนะแต่แฟนบอลก็วิจารณ์แฮร์รี่แม็กไกวร์เยอะจนเกินไปในช่วงเวลาที่ผ่านมาซึ่งวันนี้เขาเล่นได้อย่างแบบยอดเยี่ยมมากผมมองว่าเขาจะรักษาระดับการเล่นแบบนี้ต่อไปหลังจากนี้นะครับนี่คือสิ่งที่บรูโน่กล่าวชมแม็กไกวร์นะครับซึ่งอย่างที่มีการเคาะหลังเกมกันไปครับในช่วงหลังมาเนี้ยแม็กไกวร์มีข้อผิดพลาดไหมมีครับยังคงมีอยู่ในบางจังหวะเหมือนกันหรืออาจจะเป็นหลายๆจังหวะก็ได้แต่จุดดีๆการเข้าสกัดดีๆหรือภาพรวมการเล่นที่ดีขึ้นเนี่ยมีไหมมันก็มีเหมือนกันมันไม่ได้แบบแย่ซะเหมือนกับก่อนหน้านั้นที่เจ้าตัวเนี่ยทำอะไรก็ผิดไปหมดนะครับบอลฉลับฉลับแล้วก็ไปเข้าประตูยังมีเลยนะครับถูกไหมแล้วก็โดนวิจารณ์อย่างหนักในเรื่องของการเล่นเกมรับทุกรูปแบบแต่ว่าตอนนี้เจ้าตัวทำงานหนักขึ้นมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นแล้วก็ถือว่ามีส่วนร่วมกับเกมรับรวมไปถึงการสร้างโอกาสในแดนบนด้วยนะครับนี่คือสิ่งที่บรูโน่ให้สัมภาษณ์แล้วก็มุมมองส่วนตัวผมก็เห็นด้วยนะเกี่ยวกับการยกเครดิตให้กับแม็กไกวร์ในช่วงหลังๆมานี้เล่นดีก็ว่าไปตามที่เราได้เห็นครับเล่นไม่ดีก็ว่ากันตามนั้นในแต่ละเกมกับนักเตะแต่ละคนนะครับส่วนทางด้านของเอริกเทนฮากกับเทนฮากก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของแม็กไกวร์เช่นเดียวกันเทนฮากบอกว่าแม็กไกวร์เนี่ยแสดงให้เราได้เห็นถึงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมครับแล้วก็ความเป็นผู้นำแต่ยิ่งไปกว่านั้นในสนามเนี่ยนั่นก็คือความเป็นทีมนะครับสปิริตของทีมพวกเขาเนี่ยสู้กันทุกจังหวะเบียดกันแบบไหล่ต่อไหล่เราต้องทำแบบนี้ให้ได้ทุกเกมนะครับเราได้เห็นการพัฒนาแล้วในวันนี้แล้วก็เราเนี่ยต้องทำแบบนี้ต่อไปนะครับแต่ยกเครดิตการเล่นภาพรวมหรือนักเตะที่ทำได้ดีก็คือแม็กไกวร์นั่นเองนะครับที่มีความเป็นผู้นำทั้งที่ไม่มีปลอกแขนนะครับแล้วก็มีฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมด้วยในเกมนัดดังกล่าวนะฮะประมาณนี้นะครับเรื่องของแม็กไกวร์ก็จบกันไปส่วนเรื่องราวต่อมาก็เป็น ประเด็นหลังเกมอีกเล็กน้อยแล้วกันก่อนที่จะไปในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะนะครับมีมาให้รับฟังกันทุกวันอยู่แล้วนะครับก็มันเป็นจังหวะการทำประตูของบรูโน่นี่แหละนะครับซึ่งบรูโน่ก็มายิงในช่วงท้ายๆของเกมนะครับทำให้พอยิงเข้ามันก็เป็นการระเบิดอารมณ์ของนักเตะทุกคนแฟนบอลนะครับแฟนบอลหน้าจอทีวีหน้าจอคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆก็เฮไปพร้อมกันนะครับเป็นเกมที่อึดอัดมากนักเตะก็ขอระเบิดอารมณ์กันหน่อยรวมไปถึงเอริก เทนฮากครับที่ลุ้นกันในนาทีที่90กว่าๆนี่แหละนะครับก็เป็นช่วงท้ายเกมละเทนฮากพอรู้ว่าประตูเข้าก็เฮแบบสุดเหวี่ยงไปเลยนะครับซึ่งทีมงานโค้ชนักเตะแมนยูทุกคนก็เฮไปตามๆกันด้วยนะครับคือสีหน้าแกเนี่ยถ้าได้เห็นจาก2เกมนัดก่อนแล้วก็เกมนั้นเนี่ยมันชัดเจนนะครับภาษากายสีหน้าแกเนี่ยมันดูเคร่งเครียดนะแล้วก็กดดันเป็นอย่างมากนะครับคือโอเคภาพรวมเนี่ยยังมีหลายๆสิ่งที่ต้องปรับปรุงแต่ถ้าเกิดทีมชนะเนี่ยมันก็ต้องดีใจแหละนะครับใครไม่ดีใจมันก็แปลกถูกไหมฮะเทนฮากเองก็เหมือนกับแบกความกดดันมาเยอะนะครับโดนวิจารณ์หนักมากแล้วก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับสื่อที่มีการโยงไปว่าทีมจะแตกแล้วนู่นนี่นั่นนะครับแต่ว่าโอเคภาพรวมก็คือชนะได้ในเกมวันนี้เจ้าตัวก็ดีใจแบบสุดเหวี่ยงกันไปนะครับกับทุกๆคนที่อยู่ในทีมนี่แหละนะครับแฟนบอลก็เช่นเดียวกันแล้วก็อีกโมเมนต์เรื่องหนึ่งครับที่เอามาฝากกันก็คือแอนโทนีครับแอนโทนีเนี่ยหรือผมรวมในเรื่องของปีกภาพรวมของแมนยูเลยแล้วกันนะครับปีกแมนยูทั้งสองข้างเนี่ยมีปัญหาเดียวกันครับก็คือชอบมาเสียเรื่องของการครอบครองบอลหรือมาเสียบอลในพื้นที่แดนบนนะครับหรือว่าพื้นที่ด้านข้างเป็นพื้นที่แดนบนของแมนยูนี่แหละพูดง่ายก็คือพื้นที่แนวรับด้านข้างของฝั่งคู่แข่งนะครับจากเกมนัดก่อนเจอกับนิวคาสเซิลเราเห็นประตูที่มีการเสียไหมครับจากฝั่งซ้ายอ่ะกานาโชก็ประเภทแบบนี้เลยก็คือมีการเล่นไม่ละเอียดมากพอแล้วก็เสียบอลจากนั้นก็โดนสวนกลับแล้วก็เป็นประตูและในเกมวันนี้เป็นอีกครั้งครับที่เสียแบบคล้ายๆกันก็คือเปลี่ยนจากซ้ายมาเป็นขวาเป็นแอนโทนีรอบนี้เป็นแอนโทนีครับที่พยายามที่จะเล่นยากแล้วก็จังหวะคล้ายกันตรงที่ว่าวันบิซาก้าพยายามที่จะวิ่งเติมขึ้นไปแต่เกมนัดก่อนเป็นเรเกดอนถูกไหมครับที่กำลังจะเติมขึ้นไปแต่กานาโชไม่จ่ายแต่เกมวันนี้แอนโทนีพยายามจ่ายแต่ก็คือเล่นยากจ่ายยากนะครับทำให้โดนผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนะครับโรบินสันนี่แหละตัดบอลไปแล้วก็เล่นสวนกลับไปนะครับซึ่งเห็นไหมครับมันก็สุ่มเสี่ยงที่จะโดนเข้ามาทำประตูเห็นได้อย่างชัดเจนคือสิ่งนี้เราต้องเร่งแก้ไขนะครับการเสียบอลในพื้นที่แดนบนนะฮะเสียแล้วโอเคเสียได้มันเป็นเรื่องปกติแต่เสียแล้วคุณจะกอบกู้กลับมาอย่างไรมีวิธีการรับมืออย่างไรนะครับไม่ใช่ว่าเสียแล้วแล้วก็โดนสวนกลับมาแบบนี้นะครับซึ่งดีหน่อยที่ฟูลแลมเขาไม่ละเอียดในพื้นที่สุดท้ายแต่ถ้าเป็นนิว จากเกมนัดก่อนเห็นไหมฮะคือเขาคมกว่ามันก็เป็นประตูนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขจุดๆนี้นะครับเป็น2เกมแล้วนะเกมนัดก่อนเป็นด้านซ้ายนะครับเกมนี้เป็นด้านขวานะฮะที่ผู้เล่นของเราไม่ละเอียดนะครับในการบิวอัพขึ้นไปในการสร้างเกมขึ้นไปแล้วก็พยายามดันขึ้นไปซึ่งเสียได้ครับแต่ต้องมีวิธีการรับมือด้วยนะครับแต่อย่าเสียเลยดีกว่าผมมองว่าอย่างนั้นนะส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องชมนะครับก็คือในช่วงท้ายๆเนี่ยก่อนเกิดประตูของบรูโน่ เฟอร์นันเดสเนี่ยมันก็แสดงให้เห็นถึงสปิริตของทีมความใจสู้นะครับแล้วก็ฟากุนโดก็ช็อตเนี้ยต้องได้รับความชมด้วยจริงๆนักเตะทุกคนนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดเอาช็อตเนี้ยก็คือฟากุนโดเนี่ยวิ่งเข้าไปพยายามแบบแย่งบอลกลับมานะครับพยายามไล่ press จนผู้เล่นของฟูลแลมเนี่ยเล่นยากแล้วก็เคลียร์บอลสเปซสปะกันไปนะครับสุดท้ายเนี่ยผู้เล่นของฟูลแลมก็เคลียร์ไม่ขาดมาถึงบรูโน่นะครับถามว่าก่อนเป็นประตูบรูโน่ยิงเข้าไปเนี่ยมันก็เกิดขึ้นจากผู้เล่นแดนบนนี่แหละที่วิ่งกันบีบพื้นที่วิ่งไล่ press นะฮะจนทำให้นักเตะฟูลแลมเนี่ยเล่นยากอย่างที่เราได้เห็นกันตามรูปภาพนี่แหละนะครับอ่ะโอเคก็นี่คือเรื่องราวหลังเกมที่เก็บตกกันเล็กน้อยนะครับส่วนกระแสเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับมันมีกระแสข่าว gossip อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับก็ล่าสุดครับมันมีรายงานกันออกมานะครับมีการระบุกันออกมาว่าราฟาเอล วารานเนี่ยนะครับกำลังพิจารณาถึงความเป็นไปได้ในการย้ายทีมไปในลีกซาอุดิอาระเบียนะครับในช่วงตลาดซื้อขายช่วงกลางซีซั่นหรือว่าปีหน้าต้นปีหน้านั่นเองนะครับตามรายงานมีการระบุเพิ่มเติมนะครับว่าวารานเนี่ยรู้สึกไม่พอใจกับสถานการณ์ของตัวเองภายในทีมสโมสรแมนยูเราในช่วงฤดูกาลนี้อย่างหนักนะครับหลังจากที่เอริก เทนฮาก drop เป็นตัวสำรองหลายๆเกมนะครับซึ่งทำให้เจ้าตัวเนี่ยมองหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอกับแมนยูไม่ได้ละก็เลยเตรียมที่จะพิจารณาเรื่องของการย้ายทีมโดยด่วนนะครับวารานเองเนี่ยก็เริ่มมีสภาพร่างกายที่ไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมละนะครับก็คือมีอาการบาดเจ็บบ่อยมีปัญหาความฟิตบ่อยทำให้เจ้าตัวก็รู้ตัวเองด้วยนะครับในจุดนี้ว่าคงเล่นในเวทีระดับสูงไม่ได้ละในเรื่องของสภาพร่างกายนะครับแล้วก็อาจจะมีการพิจารณาย้ายออกจากทีมนะครับที่มีความเข้มข้นในวิธีการเล่นน้อยกว่านะครับแล้วก็ทีมที่น่าสนใจก็น่าจะเป็นอานาเซอร์นะครับซึ่งก็จะมีเพื่อนร่วมงานเก่าอย่างคริสเตียโนโรนัลโดเนี่ยอยู่กับทีมอยู่นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันตามข่าว gossip นะครับซึ่งผมก็มองว่าในจุดๆนี้นะครับคือในเรื่องของเหตุผลเนี่ยโอเคเรื่องของกระแสข่าวเนี่ยเราตัดไปก่อนแต่ถ้าเกิดเรามาวิเคราะห์กันเนี่ยผมก็มองว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้นะที่เร็วๆเนี้ยวารานจะออกจากทีมนะครับเนื่องจากว่าเราทราบกันดีว่าหลังๆเนี่ยลง1เกมพักไป 2-3 เกมอย่างเงี้ยนะครับมันก็ไม่ไหวถูกไหมฮะเราก็ต้องการเรื่องของคนที่สดกว่าคนที่พร้อมกว่าลงสนามนะครับถามว่าเก่งไหมเก่งครับแล้วก็อยากให้ลงอ่ะแต่ว่าในเมื่อนักเตะมันลงไม่ได้เราจะเก็บไว้มันก็เป็นโควต้าที่ทับแล้วก็อัดแน่นอีกแล้วก็เราก็ต้องมาพะวงเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บอยู่แบบเนี้ยในแต่ละซีซั่นอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักเตะต้องการย้ายตามที่เป็นข่าวนะแล้วก็ ถ้าเกิดมันมีโอกาสเนี่ยผมว่าผมก็เห็นด้วยนะกับการแยกทางกับวารานนะครับในช่วงหลังจากจบซีซั่นก็ได้ไม่ต้องเป็นช่วงมกราคมแล้วก็ไปหาตัวที่สดกว่าแล้วก็ลื้อเกี่ยวกับกองหลังตัวกลางใหม่นะครับเอาให้ตรงกับสเปคที่เทนฮากต้องการน่ะกองหลังที่สามารถบิวอัพเกมได้เล่นเกมมารับได้ดีออกบอลได้ดีนู่นนี่นั่นก็เอามาเลยตามใจเทนฮากนะครับและนี่คือเรื่องของราฟาเอล วารานนะครับที่เอามาฝากกันส่วนในเรื่องของเจดอนซานโชครับมีข้อมูลออกมาจากดีนโจนนะครับนักข่าวสายตลาดซื้อขายนักเตะเนี่ยก็ออกมาคอมเมนต์นะครับในเรื่องของเจดอนซานโชที่มีข่าวเชื่อมโยงกับท็อตแนมสเปอร์นะครับดีนโจนมองว่ามันเป็นเรื่องแปลกครับมันคงจะเป็นเรื่องแปลกมากที่ถ้าเกิดเจดอนซานโชเนี่ยได้ย้ายไปท็อตแนมสเปอร์นะครับจะมองได้ว่าเจดอนซานโชมีโอกาสย้ายไปสเปอร์ตามที่เป็นข่าวอะไรก็ตามแต่นั่นแหละที่มีการเล่นข่าวกันออกมาคือในมุมที่มันมีโอกาสไหมต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องยากนะครับในการที่จะเซ็นเจดอนซานโชคือในตอนนี้นะครับมันมีปัญหาจุดนี้ครับก็คือนักเตะเนี่ยมีการจัดการเกี่ยวกับเรื่องของตัวเองได้ไม่ดีพอนะครับอย่างเช่นปัญหาระหว่างนักเตะกับทางเทนฮากเนี่ยยังไม่ลงตัวกันเลยถูกไหมครับค้างคากันมาหลายสัปดาห์แล้วนะฮะแล้วก็ส่วนที่2ก็คือฟอร์มการเล่นที่มันก็ไม่ได้โอเคมานานพอสมควรแล้วนะครับตั้งแต่ย้ายมาแมนยูเนี่ยฟอร์มการเล่นที่พีคที่สุดของเจดอนซานโชเนี่ยยังหาไม่เจอเลยนะเอาแบบว่าเล่นแบบตัดเรตติ้งออกมาแล้วก็คือ 9-10 เต็ม 10 อ่ะยังไม่มีนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามองในมุมมองของทางสเปอร์ด้วยเนี่ยก็คือสเปอร์เนี่ยที่ฟอร์มแรงขนาดนี้นะครับเขาจะสนใจเซ็นเจดอนซานโชที่มีปัญหาทั้งเรื่องของภายนอกสนามนะครับทัศนคติแล้วก็ฟอร์มการเล่นหรอนั่นแหละคือสิ่งที่น่าคิดบวกกับทั้งเจดอนซานโชเป็นนักเตะที่รับค่าจ้างสูงมากๆนะครับค่าจ้างสูงไม่พอค่าตัวที่แมนยูต้องการขายแบบถาวรเนี่ยมันก็สูงไปตามๆกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะดึงเจดอนซานโชเข้ามาร่วมทีมสเปอร์เนี่ยโครงสร้างค่าจ้างของทางสโมสรอาจจะพังก็ได้เหมือนกันนะอาจจะแบบคุมไม่อยู่ก็ได้นะตอนนี้มันอาจจะเอาอยู่ไงแต่ถ้าเกิดซานโชไปฟอร์มไม่ได้ดีอะไรมากมายมีปัญหาอีกแล้วก็ดันไปรับค่าเหนื่อยสูงอีกนักเตะคนอื่นๆจะมองว่าอย่างไรแล้วก็ค่าเหนื่อยสมเหตุสมผลหรือเปล่านะครับซึ่งทีเนี้ยมันอาจจะเจาะไปว่านั้นเป็นการยืมตัวจะยืมตัวในรูปแบบแบบไหนล่ะแบบครึ่งซีซั่นหรือว่าแบบ1ปีเลยควบคู่ไปในช่วงปีหน้าด้วยนะครับซีซั่นหน้าไปด้วยนะครับหรืออาจจะเป็นการเซ็นแบบถาวรนะครับก็ต้องรอติดตามกันแต่มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะถ้าเกิดสเปอร์เอาจริงๆนะครับมันเป็นเรื่องที่แปลกจริงๆนี่คือมุมมองทางดีนโจนนะที่เขาคอมเมนต์มานะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วกันในการที่ทางสเปอร์เนี่ยจะไปซื้อนักเตะรายนี้นะครับโอเคตามนี้นะครับส่วนเรื่องของอองโตนี่มาร์ซิยาลนะครับมุมมองของเบนเจคอบเนี่ยเขาก็มองออกมานะครับว่าตอนนี้นะครับมาร์ซิยาลเนี่ยในมุมมองของเขาเนี่ยก็คือมาร์ซิยาลเป็นผู้เล่นที่มีฟอร์มการเล่นที่แย่สุดๆนะครับรวมไปถึงเกมนัดกันก่อนด้วยนะเขาเนี่ยไม่ได้ทำตัวเหมือนกับนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งในแล้วก็นอกสนามเลยนะครับแล้วก็มันน่าผิดหวังมากครับที่เวลาลงสนามเนี่ยมาร์ซิยาลเหมือนกับเล่นแล้วก็หมดกำลังใจ ในการเล่นนะครับซึ่งทางมาร์เซียลเนี่ยเข้าวัย27 ปีแล้วนะเขาไม่ใช่ดาวรุ่งอีกต่อไปนะครับเขาไม่ใช่แบบนักเตะ20 ต้นๆนะคุณไม่สามารถพูดได้ว่าเฮ้ยให้โอกาสมาร์เซียลก่อนอายุยังน้อยนะครับถ้าเป็นเมื่อก่อนมันใช้ได้เหมือนกับในรายของแรดฟอร์ดอย่างเงี้ยเมื่อก่อนมันใช้ได้ว่าเอ้ยมันเป็นดาวรุ่งนะให้เวลามันก่อนแต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วนะครับแล้วก็มาร์เซียลอยู่กับแมนยูมานานแล้วถึงแม้ว่าทางนักเตะจะไม่ได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องแต่เขาเนี่ยก็ควรที่จะยกระดับมาตรฐานตัวเองขึ้นมาหน่อยนะครับหรือช่วยทีมได้มากกว่านี้นะครับในยามที่เขาเนี่ยมีโอกาสลงเล่นเขาเองก็ควรที่จะคว้าโอกาสในเกมนัดนั้นเอาไว้นะครับไม่ว่าจะลงแบบ5นาที10นาทีนะครับหรือว่ากี่นาทีก็ตามจริงๆแล้วมาร์เซียลควรรู้นะว่าต้องทำอะไรกับที่สโมสรแมนยูนะครับคือมาร์เซียลอยู่กับแมนยูมานานมากนะครับเกือบ10 ปีแล้วถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเจ้าตัวเนี่ยต้องมีอะไรที่เด่นชัดมากกว่านี้นะครับอยู่มานานคุณต้องปรับตัวได้นานแล้วนะครับคุณต้องเห็นอะไรมากกว่าคนอื่นแล้วก็คุณต้องแก้ไขตัวเองคือคุณรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับสโมสรนะว่าสโมสรต้องการอะไรแต่ว่าดูเหมือนตอนเนี้ยคุณไม่ได้ทำเลยอ่ะหรือมองอีกมุมหนึ่งก็คืออาจจะทำแหละแต่ก็คือทำได้แบบไม่ 100% นะครับมันก็เลยเป็นผลที่เราได้เห็นกันในสนามนั่นเองนะครับก็คือยังไม่ work นะฮะสำหรับมาร์เซียลส่วนในเรื่องของฮูเรียนโรเบเตกีนะครับตามรายงานจากสปอร์ตครับสื่อของสเปนเนี่ยมีการระบุออกมานะครับว่าถ้าเกิดแมนยูเนี่ยมีการปลดเอริกเทนฮากออกจากทีมเนี่ยนะครับซึ่งว่ากันว่าทางโรเบเตกีเนี่ยกำลังรอข้อเสนอจากทางฝั่งแมนยูอยู่นะครับซึ่งเป็นที่เข้าใจว่าแมนยูเนี่ยอาจจะมองว่าโรเบเตกีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วยนะครับถ้าเกิดมีการปลดเทนฮากเนื่องจากว่าโรเบเตกีเนี่ยไม่ได้มีสัญญาผูกมัดกับต้นสังกัดใดนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นที่ต้องมีการจ่ายค่าชดเชยเกี่ยวกับการเซ็นสัญญากับเพื่อการทีมรายนี้นะครับแล้วก็อาจจะมีการมองว่าโรเบเตกีเนี่ยเป็นโค้ชที่มีความเคารพอย่างสูงนะแล้วก็มีเรื่องของโปรไฟล์ที่ดีในระดับหนึ่งนะครับอย่างเช่นเขามาคุมทีมวูฟแฮมตันในช่วงซีซั่นก่อนก็ช่วยให้วูฟเนี่ยรอดพ้นจากการตกชั้นได้นะครับแล้วก็ผลงานก่อนหน้านั้นก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งอาจจะไม่ได้ perfect ก็ตามนะครับว่ากันว่าทางโรเบเตกีเนี่ยได้รับข้อเสนอจากหลายๆลีกหลายๆประเทศมากมายนะครับแต่ในตอนนี้เจ้าตัวเนี่ยต้องการอยู่กับสโมสรใดสโมสรหนึ่งในลีกอังกฤษต่อไปนะครับกำลังรอข้อเสนอจากลีกในอังกฤษนี่แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ตามแต่สุดท้ายเนี่ยนะครับสปอร์ตเขาก็ทิ้งท้ายนะว่าแมนยูเนี่ยไม่ได้จะทำการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีมในช่วงเร็วๆนี้นะครับมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแหละถ้าเกิดเทนฮากทำได้ไม่ดีแต่ว่าในช่วงกลางซีซั่นเนี่ยไม่น่าจะเปลี่ยนซึ่งถ้าเกิดจะเปลี่ยนจริงๆเนี่ยก็น่าจะเป็นในช่วงท้ายๆของซีซั่นไปนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ